คุณแอลแม่แอลก็ได้นะคะ แต่ห้ามเรียกป้าแอลเด็ดขาดนะคะ
ชอบความกึ่มของแม่แอ๊วม่วนจอยจนคนดูสนุกตามนิสัยรวยของแม่ทำอะไรก็ดีไปหมด จังหวะถามน้องโอปอรำมโนลาได้ไหมแม่ก็ทำได้นะพร้อมหงายหลังโชว์ไปหนึ่งก็ฮามาก
ลำมโนราที่สวยมากนะ น้องลำเป็นมา ลำค่ะเนี่ย
แถมยังเป็นสายเปย์ที่สุดให้รางวัลการกลับบ้านของโอปอเป็นบัตร M Point 1 ล้านก็สมเกียรติมากเลยล่ะค่ะและเธอยังติดต่อแม่ปุ้ยไปแล้วว่าเดี๋ยวให้โอปอไปแห่ต่อที่บ้านเกิดที่ภูเก็ตด้วยได้ใจแฟนนางงามไปเต็มๆ
น้องโอปอเนี่ยเป็นคนภูเก็ต เดี๋ยวจะพาไปแห่ต่อที่ภูเก็ตนะคะ
นี่แหละคนรวยที่จริงใจซึ่งแม่แอ๊วเป็นเจ้าของเดอะมอลล์และห้างอีกหลายเครือทั่วไทยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่รวยเป็นอันดับที่15ของไทยมีทรัพย์สิน 60,000 ล้านและกำลังจะสร้างตึกใหม่ใหญ่มากอีกต่างหากงานนี้ชาวเน็ตอดแซวไม่ได้ก็สมแล้วที่ป้าจูเขาให้นั่งรถด้วยถึงแม้จะดูเป็นผู้ดีอังกฤษกับเศรษฐีรถแห่ก็เถอะค่ะพอแม่แอ๊วของเราเขาติดเล่นสีสันเวอร์ taste การเต้นก็ตามกระแสเหมือนแม่ไม่ได้คิดอะไรก็คนมันดีใจอะเนาะและแม่แอ๊วไม่ได้สายเปย์แค่ให้นางงามที่รักเท่านั้นแต่เธอใจใหญ่มากตอนจัดปาร์ตี้ที่ทำงานแม่ก็เคยแจกเงินพนักงานเป็นล้านมาแล้ว
ทีมใครชนะนะเอาไป1 ล้านเลย
เป็นตำนานที่ถูกพูดมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่รวมที่แม่เคยจัดหนักให้บัตรเครดิตแอนโทเนียช็อปได้ทั่วโลกฟรีก็ยังจำได้ไม่ลืมการันตีได้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาใจดีและใจถึงที่สุดจนบอกได้ว่าภาพจำของคนไทยคือเห็นแม่แอ๊วยืนเคียงข้างนางงามทุกคนไม่เกินจริงด้านจูเรียนะตอนนี้บอกเลยว่าทุกคนรักเธอมากยกมิสเวิลด์เป็นอันดับหนึ่งของไทย moment ทุกคนในฮอลล์ปรบมือร้องเพลงสรรเสริญคุณงามความดีของเธอเธอก็ทำภาษากายขอบคุณทุกคนที่โอบกอดฉันมันเป็นอะไรที่ดูแล้วซึ้งใจมากโอปอโชคดีจริงๆที่ถูกเลือกและถูกรักจากผู้หญิงคนนี้เห็นได้จากตอนที่ทั้งสองเดินด้วยกันป้าจูใส่ใจโอปอมากแม้แต่กระโปรงของโอปอเธอก็จัดแจงให้เป็นเจ้าของเวทีโลกที่น่ารักมากจริงๆแถมในตอนที่โอปอขึ้นไป speech ป้าจูก็มองลูกสาวด้วยความภูมิใจยิ้มหน้าบานเลยน่าเอ็นดูสุดๆเห็นแล้วคือบอกได้เลยว่าคุณหญิงจูเรียคนนี้จะรักคนไทยไปอีก10 ปีเป็นแน่เพราะเธอดูมีความสุขมากจริงๆและสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงเป็นแฟนนางงามทั่วประเทศที่หลั่งไหลมาต้อนรับโอปอสุชาตาผู้คว้ามงมิสเวิลด์ 2025 คนแรกของไทยท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นและยิ่งใหญ่โอปอปรากฏตัวอย่างงดงามในชุดราตรีไหล่เบี่ยงผ้ามัวเร่สีงาช้างหลังจบพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการเธอก็ได้ขึ้นรถยนต์โรลส์รอยซ์สีดำออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าสู่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเพื่อร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองตำแหน่งอันทรงเกียรติในฐานะมิสเวิลด์คนแรกของไทย การกลับมาครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความสุขให้กับแฟนนางงามทั่วประเทศ แต่ยังเป็นการจารึกหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์บนเวทีโลก ยืนยันศักยภาพความงามและความมั่นใจของหญิงไทย ที่โลกต้องจับตามองก็เป็นอะไรที่ฟังแล้วตื้นตันใจที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ